โอเคผมก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ DeathDTman TV กันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็กลับเข้ามาอยู่ในเกม ภารกิจของเราก็คือการที่ผมจะต้องไปที่Super Ship Bulk ก็คือน่าจะเป็น จุดจุดหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นจุดดำเนินเนื้อเรื่องสู่การคืนสภาพของตัวละครเรานะครับผม ซึ่งก็นะ เป็นจุดที่ผมตายแล้วตายอีกนะ <laughs> คุณผู้ชมน่าจะรู้นะจุดนี้นะก็เห็นในคลิปออกจะบ่อยนะมันคือแมลงมุมตัวเล็ก ตัวเล็กนี่กลัวเปล่าผมไม่กลัวนะ
Creepy sort of way.
ผมไม่กลัวนะ เหมือนจะกลัวแต่ไม่กลัว ไม่กลัว หลบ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 มันเลือดน้อยมันจะหลบผม จังหวะนั้นแหละ จังหวะสวน จบละนี่เสียงอะไรบอกผมด้วยนะ แถวนี้ค่อนข้างอันตราย
Girth action figure.
ข้างล่างนี้น่าจะมีแมลงมุมเหมือนจำได้ แต่ตอนนี้ไม่มีใช่ไหม <laughs> ไม่เหลือ เฮ้ย มา เจ้าลาว่า ถ้าเจอลาว่าตัวเดียวคุณผู้ชมอย่าไปกลัวนะ ผมว่าเราควรจะสู้มัน เราควรจะสู้มัน ลาว่าก็ต้องอยู่แถวๆนี้ดิ โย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 ตกใจ ตกใจ ตกหมดเลย ตรงนั้นมียางไม้นะ คือผมยังไม่ได้สแกนยางไม้ว่ะ มีโอกาสที่ผมจะได้เก็บมันไปสแกนนะ ต้องใช้ค้อนทุบ ผมจำได้ เอ้ยได้ยินเสียงบ้างคุณผู้ชม เสียงสวรรค์พิชิตฝันน่ะ ซีซั่น2ด้วย <laughs> หรือว่ามีซีซั่นอื่นแล้วเหรอ เอาเสียงสวรรค์เลย เสียงสวรรค์ฉันพระ <laughs> ปะ เป้าหมายของผมคือการไปข้างหน้านะ เราจะไม่ โอ๊ย พี่แกยังไม่หลับ มันไม่หลับคุณผู้ชมเชื่อผม part ก่อนผมก็โดนไปละ คือมันหลอกดาวนะ แต่ผมไม่ชื่อดาวนะ แต่ว่าคนชื่อดาวเขาบอกผมอีกทีอ่ะ <laughs> เอ้ย อร่อยสุดๆเลยฮะ เฮ้ยเจ้ย แมลงระเบิด ระเบิดระเบ้อ เสียงผมเหน่อเลย นี่ผมเหน่อ เพราะเจอระเบิด <laughs> ก็มั่วละ ปะ เรามาถึงณจุดนี้แล้วนะครับผมที่เราต้องการ เฮ้ย โอ้เขาว่าที่นี่มียุงเยอะนะคุณผู้ชมนะ เขตสวอมป์ ยุงค่อนข้างเยอะนะ ต้องระวังโดนยุงกัด แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่กลัวยุงคุณก็กัดยุงคืนเนี่ย <laughs> ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม กระเทียมเจียวใช่ไหมล่ะ ที่ภูมิทุกคนคิดอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้ เบอร์รี่โต <laughs> ใช่ที่ไหนเล่า โอ้ย มีห้องวิจัยเหรอ โอ้โห ต้องการพอดีฮะ ผมต้องการพอดี ตรงไหน ขึ้นทางนี้ อันนี้คืออะไรวะ กรรไกรตัดหญ้าใช่ไหมกรรไกรแต่งใบไม้ แต่งสวน แต่งอะไร แต่งงานใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่งกับอะไรแล้ว แต่งกับพลั่ว ไม่เกี่ยวกับไฟ มา เอา โอ้โหใช้ไม่ได้คุณผู้ชมผมกดผิดอัน <laughs> ขอโทษ มา ได้อะไรฮะ ไม่เลว ถ้าเลวก็ต้องเป็นคนดู <laughs> พูดอะไรเนี่ย ขอโทษนะผมพูดไปเรื่อยบางทีผมอาจจะพูดคำในใจ <laughs> ใช่ไงลูกผมอาจจะพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าบันเทิงการช่าง <laughs> เกี่ยวอะไรกับบันเทิงการช่างเอาเป็นว่านะผมมั่วผมก็ด่าไปเรื่อยนะชีวิตผมมัน toxic อยู่แล้ว เหมือนเบอร์รี่ไง <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเบอร์รี่ปะ คือผมต้องสับใช่ไหม มาเนื้อเบอร์รี่นี่อร่อยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกินกันนะ8ก่อน healing ผมขึ้นทางนี้ไม่ได้อะ พูดลำบากมากเลยคำว่าได้อะ ทำไมอะ ก็เพราะมันขาดเข็มยังไงแล้ว <laughs> เอาเป็นว่านะ มันเป็นมุกสดนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะผมไม่ได้เอาไปต้มหรือเอาไปหมักบนนี้มันมีอะไรเยอะไปหมดเลยนะ ที่เราต้องระวังคือ ระวังตกก็พอ <laughs> อย่างอื่นไม่ต้องระวัง มันบอกให้ครับโอ้มันนะครับชุดเกราะผมไม่ได้อยากได้ชุดเกราะนะผมต้องตบเบอร์รี่ลงไปอ่ะ สวยหนึ่งลูก ตกไปแตกนะคุณผู้ชม ระวังระวัง อึ๊บ มา เอ้า อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ ปลาแบบเหลี่ยมๆเรียบร้อยเป็นไง ไม่ใช่ไหมครับก็เหลี่ยมเฮ้ย3ลูก โอเค สุดยอดเอาอีกสักลูกปะ ไม่เอาหรอกผมว่า อันตราย <laughs> เฮ้ยเจ็บ เจ็บทีหลังเฮ้ยโอ้โหชีวิตผม มันเจ็บปวด รายการบรรเทาความเจ็บปวดเนี่ยช่องผมชื่อว่าเดทไง <laughs> เป็นช่องของไอ้โง่คนหนึ่ง <laughs> ขอโทษละกัน หอกเก็บมา ต้องสแกนนะชุดเกราะเฮ้ยโอ้โหของเต็ม drop ทิ้งหมดเลยได้ปะ เอาทิ้งหมดเลย ก็ไม่ได้ด้วยกด Z โอเค อาหารผมว่าผมทิ้งเถอะผมไม่ได้กินหรอก ผมกินแบบ ผมเน้นตายเกิดใหม่อ่ะ <laughs> ก็เข้าใจกันนะคุณผู้ชม <laughs> เราเน้นตายเกิดใหม่นะพวกเธอเข้าใจเรานะ <laughs> โอเคครับพี่ลุยเลยฮะ สวย เฮ้ยอย่าบอกว่าตัวนี้ ผมต้องกินผมว่า ผมทิ้งมันไปแล้วดิแต่ว่า บางทีเราก็หิวนะ ต้องกลับมากินมันอีกครั้ง <laughs> ถึงผมจะไม่เคยกินตั้งแต่ part หนึ่งก็เถอะนะแต่ว่านะ วันนี้มันจะเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยของเรา แถวนี้มียุงเยอะนะ ผมจำได้ คือผมได้ดูคนคนหนึ่งเล่นมา ก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมนี้นะ ผมก๊อปเข้ามา ผู้ชมเข้าใจเปล่า ต้องระวังนะ ข้างล่างนี้แมงมุมนอนอยู่ มืดเมื่อไหร่ บรรลัย
Meals on wheels.
เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อย นี่คืออะไร ออฟฟิศ ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ แต่ว่าบ้านมันอยู่ที่ไหน คือต้องหากระป๋องนะ <laughs> ตรงไหนคือกระป๋อง ตรงนั้นคือบ้านผมแหละ โอ้ โอ้ ของแต่ละอย่าง โอเค ผมควรจะคราฟกล่องนะ ควรอย่างยิ่ง หนึ่ง เอาสัก2กล่องนะ สวย โอเค ผมจะเก็บพวกขยะ <laughs> ขยะที่ผมว่าคือผมเองอะ <laughs> ไม่ใช่คนดูแน่ๆนะ คนดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมาแล้ว คือขาดพวกเขาไปชีวิตผมจะอยู่ไม่ได้นะ <laughs> ผมล้อเล่น มันเยี่ยมมาเลยคุณผู้ชม สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ คือผมต้องรอมันสุกนะ แบบผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง ก็อาจจะสุกได้ละ มา พร้อมสำหรับค่ำคืนนี้แล้ว อาหารเราพร้อมทุกอย่างพร้อม คนดูพร้อมเปล่า ถ้าพร้อมก็ไปลุยกันเลย เป้าหมายของผมคือการไปหาหนามนะ คือเราจะทำไงก็ได้ขอให้ไม่เจอแมลงมุมก็พอ เป็นสิ่งที่อันตรายสุดละ ต้นเกมก็คือผมจะเจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่แมลงมุมอะ ขอร้อง ได้โปรด ฮึบ
Come here, you little green sausage.
เอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อย่าร้องดิเอ้ย โอ้โห นี่แหละอาหารที่ผมต้องการ อาหารที่ดีที่สุด ไม่สามารถหาอะไรทดแทนได้แล้ว คุณผู้ชมคิดว่าผมสู้มันได้ไหม ผมว่าผมสู้ไม่ได้หรอก แต่ว่า ถ้าเราลองเหลี่ยม เรามีโอกาสชนะที่เหลี่ยม ไม่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่เหลี่ยมที่ผมต้องการ คือผมต้องใช้มด เอาตรงๆนะ ตรงๆนะ ป่าว่าวเฮ้ย อย่าเพิ่งหนีดิ โอ้โห มีหันกลับ ถ้าผมมี energy ในการปาพวกคุณจะไม่รอด เฮ้ยหนึ่งรอก่อน รอจังหวะนะ จังหวะนี้ <laughs> มันหายไปไหนวะ เฮ้ย มันหนีผม มันจะไปหาเพื่อนมีอ้อมมีซิกแซก แต่ผมว่า ผมปาไม่โดน โห เจอกับดักผม ได้ชิ้นส่วนละ ถือว่าประสบความสำเร็จ ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก ต้องการนอน แต่ก่อนนอน เรียบร้อยก่อนนอนก็คือต้องนั่ง <laughs> โอ้โหได้หมดเลย แถวนี้ของผมหมดเลยอะ มาสแกน ของดีชัวร์ สวย คือผมเริ่มพัฒนาแล้ว เยี่ยม แม่ สุดยอด คนเรามันพัฒนาได้จริงๆนะ <laughs> ถึงผมจะ ทำตรงข้ามมาโดยเสมอแต่ว่า วันนี้แหละเป็นวันของผม Science คือผมเอาแต้มไปทำบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ผมยังสงสัยอยู่เลยผมทำบ้าอะไรลงไปวะ เฮ้ย
I don't want any trouble, Ant.
สภาพอากาศ ตอนนี้ค่อนข้างแห้งแล้งนะคุณผู้ชม
Oh shit.
ข้างใน นี้มันมีศัตรู
Here we go again.
เฮ้ย ไม่เอา กล้ามใหญ่ไม่ชอบผมไม่ชอบคนกล้ามใหญ่นะ ฉันไม่ชอบผู้ชายฉันไม่ชอบผู้ชาย เฮ้ยโหมันเป็นทหาร ผมไม่ใช่ทหารผมเป็นประชาชนทหารชอบยึดอำนาจใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยว สู้มาเข้ามาโอ้โหเปิดก่อนผมเจ็บแต่ผมไม่ยอม เรียบร้อยผมเปิดก่อนก็แท้ๆนะแต่ว่า <laughs> จะโทษผมก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมเฮ้ย เอาอีกเปล่าเอาอีกไหม แถวนี้มันเถื่อนโดยเฉพาะผมอะหนักสุดละคือผมตบไม่เลี้ยงนะถ้าผมเลี้ยงผมก็ ไม่จ่าย <laughs> เฮ้ย คือผมอยากจะนอนมากตอนนี้ เราต้องนอนก่อนนะข้ามวันไม่งั้นเราจะไม่สดใส ฮึบฮึบ โอเค ฮึบมา ฮึบนอน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียง คือผมค้าไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ย เสียงบ้าฮะ โอ้โหโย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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้ว ใคร คุณเป็นใครคุณมาตดใส่ผมได้อย่างไร เป็นเพื่อนผมผมไม่ว่า แต่มาดราม่าใส่ผมตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ช่างมันก่อน <laughs> ตอนนี้ผมกำลังโอ้โหโดนแก๊ส มันก็แก๊สแก๊สแก๊ส <laughs> เพลงนี้ต้องมาละโอ้ยตื่นมาก็ลำบาก คือผมต้องกลับไปเอาของก่อนกระเป๋าอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม พระเจ้า เป็นอะไรที่แย่มาก คือต้องหาอาหารแถวนี้ก่อนนะ ขอก็แค่อย่าได้เจอ แมลงมุมก็พอโอ้โห จุดนี้มันเดือดมากคุณผู้ชมถึงจะไม่มีน้ำร้อนก็เถอะนะแต่ว่า ผมว่ามันเดือดอะ
Check this out.
นี่มัน
Totally safe.
กินเลย
All sketchy.
ย อาเจยอาเจยตัวเล็กไม่เป็นไรความตกใจเป็นของผมเองแหละ ห่วงเหรอแมงมุมที่ไหนเขากินเห็ดไม่มี เฮ้ยแต่คุณผู้ชมครับผมว่าตัวเล็กน่าจะลองสู้นะ ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอมา เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษไม่เอา เฮ้ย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 อย่าพิ้วไม่ทันไม่ทันใช่ไม่ทันผมขอโทษตัวเล็กมันก็เก่งหรือผมไม่ทำชุดเกราะ จิ้ม มา ลีลามันเด็ดฮะ ลีลาผมเด็ด ลีลาผมเด็ด มดช่วยด้วย กัดมดมดไม่ช่วยทำไมตอนผมตีมดมดมันถึงตีผม อะไรกันครับเนี่ยไป โอ้โหยอมผมนะ ผมขโมยเห็ดเขาเขาโกรธผมมากนะ <laughs> ไม่หัวเราะนะหายใจเฉยๆหายใจเฉยๆไปโอ้โหผมต้องการแบนเดด ร่างกายผมมันเจ็บปวด ทางไหนต่อ ทางนี้ คือเราหิวน้ำนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมหลงป่าคุณผู้ชมจะกินน้ำแบบนี้ไหม ต่อให้น้ำมันสกปรกก็เถอะนะ ใช่ไหมล่ะคนเราก็ต้องกินใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกนะ ถึงอาจจะมีก็ได้นะอาจจะเดินไปเจอ ตู้กดน้ำก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่สำหรับผม การที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้เราต้องมี คอมพิวเตอร์ <laughs> ไม่เกี่ยวอาจจะเกี่ยวก็ได้นะ เสื้อในอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ โอ้โหดินแดนแมลงตดไอ้ที่มันตดเมื่อคืนนี้เหรอ เฮ้ยแมงมุมโอ้โหก็จ้องตั้งนานตัวบ้านอะไรวะนั่นไงฮะ <coughs> เฮ้อติดอยู่ข้างบน ติดอยู่ข้างบนอุ้ยไม่กลัวตัวนี้ไม่กลัว ผมเจอมาบ่อยแล้วเพราะคุณซดน้ำโชว์เอาปลาอะไรไปกลับมาก่อน เพราะว่าโหงานนี้มันได้ลิ้มลองผมละ ลิ้มลองผม มันต้องลิ้มลองผม ผมว่าแมลงมุมมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยมันเท่าไหร่มันครึ่งหลอดผมว่าผมนับ damage ได้แล้ว สิ่งที่มันทำกับผมวันนี้ผมขออ้าวเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ไม่เอาผม เฮ้ยเสียงโอ้โหเสียงคุยควรผมติดอะไรก็ครับผมติดอะไร โอ้บล็อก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 ไม่บล็อกผมแทงผมแทงผมสู้ผมสู้ผมไม่สู้ <laughs> เป็นไงลูกลิง ขึ้นมาได้ดิวะ แน่จริงก็ขึ้นมา <laughs> มันขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว มาไม่กลัว ไม่กลัว ร้องอะดีร้องอะดี คือผมสามารถฆ่ามันได้นะคุณผู้ชม ผมอาจจะต้องเรียกโทร191หรือว่าปาหัวแม่ง เฮ้ยถ้าผมมีสัก20 อันผมว่ามันแตกแน่ๆเลย <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้หรอก กระจอก ไอ้แมงมุมโง่ <laughs> ไม่เจ็บ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเกม Grounded Part ที่ 3 นะครับผมอาจจะต้องขออภัยคนที่ติดตามซีรีส์นี้นะ แต่ว่า อาจจะต้องจบแค่นี้แล้วล่ะ เพราะว่าผม รู้สึกว่าผมไม่สามารถกลับไปเอาของเดิมได้ ผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน โดยเฉพาะกับแมงมุมเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยฮะ <laughs> เอาเป็นว่านะก็